อันนี้ไปไหนครับ จะไปโรงเรียน อันนี้ให้โตก่อนครับลูกให้โตก่อนค่อยมาเรียน ไปไปลูกไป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 
Tewnew Channel
เด็กๆจะไป จะไปเรียนพิเศษพี่เทวพี่เทวจะไปเรียนพิเศษ พี่เทวจะไปเรียนพิเศษค่ะ อันนี้ไปไหนครับ จะไปโรงเรียน ไปเรียนกับพี่เทวด้วยเหรอลูก เอ้ยถึงแล้วเหรอ อายุถึงแล้วเหรอ ฮะ ไปเรียนเหรอลูก อันเนียวไปแล้ว อันนี้จะไปเรียน อันนี้ไปเรียนได้เหรอครับ ฮะ อันนี้ไปเรียนได้เหรอลูก ไปแล้วเด็กๆไปเรียนพิเศษค่ะ ไปแล้ว ถึงแล้ว มาอันนี้พอแล้วลูก อันนี้ให้โตก่อนครับลูกให้โตก่อนค่อยมาเรียนไปไปลูกไป ไปไปไปพี่เมย์ไปค่ะ อันนี้ไปครับ อันนี้ ฮะอะไร อะไรอะไรครับ ฮะอะไรลูกไปไป เดี๋ยวให้โตก่อนค่อยมาเรียนครับ เดี๋ยวแม่อุ้มมา อันนี้ร้องไห้ อันนี้ร้องไห้ ร้องไห้ทำไมลูก ร้องไห้ไหมครับ ร้องไห้ไหม ฮะ จะไปโรงเรียน อยากไปโรงเรียนดูยะ อยากไปโรงเรียน ร้องไห้อยากไปโรงเรียนโอ้ยให้โตก่อนลูกให้โตก่อนครับให้โตก่อนนะพี่เมย์ไปค่ะ ไหนพี่เมย์อยู่ไหน ไปค่ะ
เอ๋
แต่กลับบ้านกันไป มาส่งพี่ทิวแล้ว อันนี้มาส่งพี่ทิว มาส่งพี่ทิวมาเรียนพิเศษอันนี้ก็ร้องไห้ทำไมร้องไห้ฟุ ฮะ ฮะ อยากไปโรงเรียนหนูให้หนูโตก่อนคุณครูบอกให้หนูโตก่อนไง ให้หนูโตก่อนเนาะ โอเคป่ะหนูฝึกตั้งกอไก่กับแม่กันนะ
ไม่
อ้าว
ไม่เอา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ให้โตก่อนลูกให้โตก่อนให้โตก่อนนะ โอเคไหมครับ
ไม่ ไม่เอา
ทำไมอ่ะจะไปเรียนตอนนี้เลยเหรอ เออเดี๋ยวต้องกอไก่ได้ยังอ่ะ
ยังไม่ยังไม่รู้เรื่อง
เอออยากไปโรงเรียน แล้วพี่เมย์มาค่ะ โอ้ยอยากไปโรงเรียนให้โตก่อน อ่าไหนลองมาดูสิกระเป๋านักเรียนออนิวมีอะไรบ้างโอ้โหมีหน้ากากทานอสมีอะไรอีกครับ มีอะไรอีกลูก มีอย่างเดียวเหรอ ไหนคนร้องไห้ตามพี่ทิวไปโรงเรียน ไปเรียนพิเศษมีอะไรบ้างในกระเป๋าโอ้หน้ากากแล้วหน้ากากอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ หน้ากากอะไรเหรอ ไหนหันมาสิ ไหนหันให้แม่ดูสิฮะ เอา ไหนมีหน้ากากนี่เหรอ ทานอส นี่คือคนจะไปโรงเรียนโอ้มีอะไรอีกครับ มีอะไรในกระเป๋าหมดยัง
อยาก
ยังอีก กระเป๋านักเรียนทำไมมีของเยอะจัง
โอ้ยอย่าลุกทาง
อันนี้คืออะไรครับโอ้ มีเดอะฮักมีเดอะฮักด้วยโอ้ มีอะไรอีกครับ โอ้ย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และ subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ